ฮัลโหลค่ะ มาแล้วทักทายพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกค่ะ เช้าวันใหม่ ตอนมื้อนี้เด้อค่ะเช้าอยู่ดีแต่ว่าโอ้โหอากาศนี่สดใสมากเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยมารายงานรายงานค่ะ รายงานให้เบิ่งค่ะ รายงานให้ฟังค่ะ ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากช่อง YouTube อันน้อยๆของยายลมคนร้อยเอ็ดธวัชบุรีนะเด้อ ผู้ใดผ่านมาก็กดติดตามพากระดิ่งได้แจ้งเตือนติ๊ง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 แน่ว่าซั่นเนาะโอ้ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆอาหารบ้านๆนะคะ มีหยังก็ดัดแปลงยายชอบดัดแปลงอาหารเด้อค่ะพี่น้อง เออ มีหยังอยู่เรือนเราหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะ เออ ฝากไว้ในหัวอกหัวใจ <laughs> ว่าไปว่าไปเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยให้โชคดีเด้อผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เข้ารางวัลเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นรางวัลน้อยรางวัลใหญ่ว่าซั่นเนาะเดี๋ยวยายกลับกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องกลับกล้องให้เบิ่งเนาะเออแล้วเด้อพี่น้องยายกลับกล้อง กลับกล้องมาเบิ่งถนนคือเก่าล่ะค่ะ กลับกล้องมาเบิ่งถนนอืมกลับกล้องมาเบิ่งถนนค่ะพี่น้อง กลับกล้องมาชมถนนมาเบิ่งถนนเนาะมาทักทายค่ะรถเขาเจ้ากำลังไปเฮ็ดงานค่ะ เออ ก็มาชมดอก กล้วยนำโชคเหมือนเดิมค่ะพี่น้องอืมกล้วยนำโชคเหมือนเดิมเนาะเออเดี๋ยวยายยายกลับกล้องมื้อนี้ให้มาเบิ่งคลองค่ะ วันนี้โอ้โห อากาศสดใสมากเลยค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เออก็เลยให้มาเบิ่งคลองจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้โห อากาศมื้อนี้สดใสมากนั่นเห็นเห็นตะเว็นบ่ค่ะพี่น้อง ตะเว็นกำลังแบบโอ้บ่เห็นจั่งใดเนาะยายเอาโทรศัพท์จ้องไป ตะเว็นนี่ค่ะ อากาศสดใสมากค่ะพี่น้อง โอ้คือสิเป็นตาแดดคักเนาะมื้อนี้แหมโอ้แดดคือสิคักสิแหน่เดะค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นไม้จักหน่อยเนาะบัดนี้เราเบิ่งคลองแล้วเดี๋ยวยายพาไปเบิ่งต้นไม้จักหน่อย เบิ่งต้นไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ค่ะ อืม เบิ่งต้นไม้เดี๋ยวมาเบิ่งตัวยายจักหน่อยเนาะว่าซั่นเนาะเออจ้ะเอาแต่ยายเด้อค่ะบัดทีนี้มาเบิ่งตัวยายว่าหั้นเบิ่งต้นไม้ค่ะพี่น้อง เอาแต่ยายสะดวกเด้อค่ะเพราะยายเป็นคนถือกล้องเว้าเล่นเว้าเล่นเด้อค่ะพี่น้องบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวสมาสิได้อาบน้ำซะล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 ะว่าซั่นเนาะเออโอเคเนาะค่ะเดี๋ยวพ้อกับยายใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังค่ะก็ให้เป็นคนที่โชคดี ทุกก้าวให้เป็นก้าวที่มั่นคง ทุกก้าวให้เป็นก้าวที่แข็งแรง ทุกก้าวให้เป็นก้าวที่หนักแน่นค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกับยายใหม่ว้า